สวัสดีจ้ายายจาไมก้า พาม่วนมื้อนี้ พาเขาโคกเขาปลามาแล้วเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
หมานบ่หมานก็ติดตามยายให้เด้อจ้า ให้กำลังใจยายนี่เด้อ คนหลายหลายเด้อจ้ารถก็สี่ห้าหกคัน เด้อจ้าเด้อหาแถวบ้านนี่เด้อจ้า แถวนนนารายณ์ หมานบ่หมานก็ติดตามยายเลยเด้อ มาหาเล่มเห็ดคนหลายโพด พอเลยเด้อจ้าดอกแรกแหกหมานเห็ดเผิงข้ามแซ่บแซ่บเด้อเจ้านี่
ถึงข้าว ดอกหนึงพี่น้อง
นี่ ดอกที่สองเด้อจ้า นี่สองดอก น้ำหมากเด้อจ้านี่ เห็นดอกหนึ่ง น้ำหมาก โอ้ยเท่านี่มาเอามาเด้อนี่เห็นดอกเดียวเอง เห็นน้ำหมากงามงามอยู่ เท่าพอบ่ นี่พอดอกเดียวนี่ เลือหูเลือตาเขาเลยคือเท่า เอ้า ฮะ นั่นเห็ดน้ำหมาก ดอกนั่นดิเห็ดหยังนั่นแม่นบ่
เมา
เห็ดเมานะ เบิ้งเห็ดเพิง จะให้เบิ้ง
มันก็ลายบ่
เห็ดเพิงเขาที่เถางามๆนี่ พอแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
เห็นดอกเดียว
เห็นดอกเดียวบ่ พออีกแล้วที่
อยู่เด้อพี่น้อง
พอแล้วพี่น้อง เห็นเพิงเขา
ดอกหน่อยแหงแห
ดอกน้อย
บ่ คือเฮ็ดถึงแหเนาะ
เห็นเพิงได้ให้เบิ้ง
นั่น นั่น
<laughs> เห็นเพิงแดงแห โอ้ย นี่ เห็นยังก็เล็บม้อยมืดเลยเถาเอ้ย มาสาวโผด มีแต่หมูเขา ได้ไปหลายล่ะ จ้าดอกหนึ่งยางเป็นกิโลสองดอกเห็ดเพิงเขาได้จ้านี่ เห็ดเพิงเขานี่โอ้ย มามาเก็บไม่ใหญ่ สองดอก ขางามๆใหญ่ๆอวบๆอยู่ มาเอาเถามาเอา ยางคนละหมองเลยกับตาทองมันนี่ ดอกหนึ่งเยอะจ้าแน่บ่เห็นมันดำไปหมด
เฮ็ดผึ่งเขา
หาเบิ่งแถวนี้เลยแล้ว คันทอบทอบอันนี้เขาตอบคอมเมนต์บ่ท่านก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ
เฮ็ดผึ่งเด้อพี่น้อง ดังแหเลยนี่
เห็ดผึ่งดังแฮ โอ
ตัวนี้เฮ็ดเผิงห้วานบ่
ยยุง
ที่สองแดงๆ
ยุงยุงยุงพี่น้องเอ้ยเห็ดผึ่งหยังละเถาเห็ดผึ่งแดง
เผิงหวานบ่
เห็ดผึ่งหวานเลยตัวนี้ เออ เห็ดผึ่งหวาน ยังเถาไผ่
หลายที่ครับถึง
สิพ่อได้แกล้งบ่ละเท้านี่
เฮ็ดเผิง
คนหลายอะโพด เออเห็ดผึ่งเขาเลยนี่ พอดอกเดียวนี่นะ
เนี่ยเนี่ยก็เจ็บทิ่ม
โอ้ย
พอดอกนึงเลยพี่น้อง
พออีกแล้วเด้อดอกหนึ่งจ้าเห็ดผึ่งต้องได้นี่แม่นบ่ ของหมู่เขาออกเป็นหมู่ได้เท่านี่
อืมพี่น้อง
เห็ดผึ่งตอง ฮะฮะ เห็ดผึ่งตองด้วยเห็ดผึ่งแต่เลยจ้านี่
สองอย่าง
พี่น้องพออีกแล้วจ้าดอกหนึ่ง
ดอกนึงพี่น้อง
แกงแสบพี่น้อง
ดอกนึง ดอกนึง
เออเก็บเสาเก็บ มาแล้วมาแล้ว ท่านได้ไทย
แน่
อันนี้อยู่เอ้าเก็บก่อน เห็ดผึ่งหวานหม้อตัวนี้ให้เบิ่ง
บ่ ถึงหวานพี่น้อง
เอ้ยดอกงามดอกไงเฮ้ผึ่งขาลาย
เห็นดังแฮ ขาลาเห็นที่ดอกนึงอีก
ไหน พี่น้องมามามา
จุ่มมันสวยๆเลยพี่น้อง
สวยๆงามๆเลย อืม พออีกแล้วได้จ้าดอกหนึ่งเก็บตะทอง
พอแล้วเด้อพี่น้อง
เห็ดผึ่ง ต้องคือเก่า
ต้องพี่น้อง
เด้อจ้ะ
พอแล้วเด้อพี่น้องเฮ็ดผึ่ง
เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่ง
ผึ่งหวาน
ผึ่งหวานเด้อจ้า
ผึ่งหวานตัวนี้
ตาทองเบิ่งบกอย่างดีๆเด้อจ้า <laughs> อันนี้
ผึ่งหวานผึ่งหวานเด้อพี่น้องมันเหลือง
ตัวนี้ก็อุ้ยสองดอกสามดอกเอ้าเปิดเปิดก่อนเนี่ย
นี่
เปิดว่าสิทายเอาอันนี้นี่
ลมคือตอนนั้นแหละ
นะเอากระสันเดี๋ยวเดี๋ยวทายก่อน นี่ได้เห็ดผึ่งหวานงามๆอืม
หวานเลยเด้อพี่น้อง ตรงนี้เด้อ
เออ
แซ่บเลยเด้อพี่น้อง
แกงก็แสบได้นี่เห็ดผึ่ง <laughs> หยุดไปบ่พอตะทองเฮ้ยเก็บขึ้นมาเท้า
เยอะขึ้นมาแล้วพี่น้อง
เออเฮ้ยเออดอกงามๆยายไปถ่ายบ่ได้เขาไปบ่ได้เด้อจ้าเด้อ เห็ดผึ่งต้องที่เท้า เห็ดผึ่งหยังล่ะเห็ดผึ่งเขา
ถึงเขาต้องคือ
เออเอา
มีดอกนึงพี่น้อง
เออเอายกมาพี่ยกมามึงเออ ดอกใหญ่ๆงามๆ
ถึงกาแฟผู้แน่เขาก็อืด
หกกับหกเนาะเสาเนี่ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยตาทองดุด เข้าไป
ว่าสิรุดออกไปปอก
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตากับยายในเด้อจ้าเด้อ
สายสายไฟอยู่ไส สายไฟอยู่ไส
นี่แหละอยู่แถวนี่แหละเอาไปดุดมาเลยดุดหามา เขาบ่ดุดก็บ่ได้กิน พี่น้องแต่ท้องพ่อเฮ็ดผึ่งหวานล่ะ
ผึ่งหวานด้วยพี่น้องตัวนี้
คือบ่มีหมู่ว่าหาเบิ่งกำลังเอาดอกงามๆ
แม่นแท้เลยพี่น้องดอก สวยน้ำ
เนาะ พออีกเลยด้วยจ้าดอกหนึ่ง
พี่น้อง
คือจังมันบอกเป็นหมู่อ่ะตัวนี้เฮ็ดผึ่งหยังเฮ็ดผึ่งคาลายนั่น
ขาลาย ขาลายพี่น้อง
ยามหมู่เขาเก็บคือจังเป็นหมู่ เป็นละยุงแหม
เด็ดแล้ว เอาเฮ็ดแต่ละดอก
โอ้ย ก็เลยก็ค่อยเล็บไปสั่นเลยเจ้าเห็นเสือละดอกก็จะได้ก็เอา หาจังสี่เลยจังสิได้แกง หมู่เขาละพอเป็นหมู่หมู่เว้ยโว้ย แถวเฮามันบอกเป็นหมู่บ่ เฮ้ยเขาเก็บไปหมดเล่มในเด่นเขาแบบนี้เลยเนาะเฒ่าเนาะ อือ เคลียร์เป็นมุนๆเลยพี่น้องเอ้ย มันจะเล่มเด่นเขาแหละ บู๊ยยุ่งก็หลายสั่งขาขวาอยู่
ดอกต้องกินละ
<laughs> นั่งนั่งจนว่า เป็นชั่วโมงจะค่อยเมียมาหอด โอ้ยให้เฮ็ดหยังล่ะเฒ่า
นี่
ให้เบิ่งเก็บขึ้นมา ให้พี่น้องเห็นบ่เออ ให้เบิ่ง
น่ะ
โอ้เฮ็ดเพิง
ดังแห่ แห่เหี่ยง
เขากำเขากำ
เขากำ
เออเฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิงเขาจี้เขาว่านั่น
เขาจีนนะ
โอ้ย
หลงเห็ดหลงหยังไปหมดแล้วพี่น้องบ่ฮู้เห็ด
โอ้ย ยิ่งเฒ่ายิ่งเลื่อเลื่อน
บ่ หลายอย่างคุณแม่พี่น้อง ไอ้จักเห็ดอันใดต่อเห็ดอันใด แต่เห็ดข้าวแป้งกันอย่างอื่นบ่คือกันเนาะพี่น้องขาวดินเขาว่า
ให้เฒ่า
โห
โอ้ได้แกงหน่อยนึงก็เอาไปเสาหาไปเรื่อยๆอืม
มันก็เห็ดน้ำหมากแดงๆเขาก็ว่าเห็ดกอเห็ดหยังไป
<laughs> มันเออคนละพื้นที่เท่าเออพื้นที่
อื่นคนละพื้นที่
เพื่อนหนึ่งเพื่อนเห็นกอพวกเฮาก็เฮ็ดเออ
คนทั้ง แต่กี้ก็อื่นเห็ดข้าวแป้งข้าวป้าย
อืม <laughs> เรื่องนี้อื่นเขาดิน
เห็ด เห็ดน้ำหมาก
เออมันละพื้นที่เจ้า
นี่ที่ละอื่นเป็นหลายอย่างพี่น้อง คนละ
แม่
อื่นเป็นคนละอย่างละแนวไป
ตาทองก็เลยลงหนาลงหลังอืม เฒ่ามากอะเลอะเลื่อน
บ่เลยปานใดดอกพี่น้อง หากมันจำชื่อเห็ดมันคนละชื่อชื่อพี่น้อง เตาหลังเตาไปน้องพี่น้อง
<laughs>
บาทนี่ว่าได้ที่จำได้
อืม
ก็ก็ก็แบบคือเห็ดละงูกเหลืองคือกันเห็ดละโงกแดงคุณล่ะ
คือกะ
เนี่ย
ไปเฮา
ตัวนึงก็แดงตัวนึงก็บ่แดงนะ
เอาเก็บ
ผึ่งหวาน
เก็บผึ่งหวานด้วยจ้านี่ เอาใช้เอานี่ก่อน
ผึ่งหวานเด้อพี่น้อง
นั่นเด้อจ้าเดี๋ยวเอาออกให้นี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอาออกได้แล้ว
อุ้ยหมด
<laughs> บ่แม่นหมด
ปวกปวกปวก แรงกินดากู อืมข้าจิตคายยังบ่พาไทยยังหันมาอยู่
โอ้ยหันมาเบิ่งมันขบว่าเนาะ
โอ้โคบขา
โอ้ย นี่
พึ่งวันมึงที่ละน้ำขาเจ้ามึงเสีย
เสร็จเสร็จโอ้ย คือหลายหลาย
พึ่งวันพี่น้องได้จังเห็นเท่านี้วะ
เฮ็ดเปิดหวาน มายื่นปวกเพิ่นกำลังไปหลาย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  มา อันนี้เพิ่น มาหยาดเอาในปวกด้วยจ้ะ ได้พออีกเลยเด้อเห็ดเผือกหวานเดี๋ยวเดี๋ยวทายอันนี้ก่อนเถอะ
พึ่งหวานเด้อพี่น้อง
ทาย ไปนอน ผัน ทายผันนี่เก็บอ้อมานี่
พึ่งหวานเด้อพี่น้อง
พอเห็ดเผือกหวานอืม
สามดอกเลยพี่น้อง
สามดอกเหี่ยงกันเด้อจ้าเด้อ เห็ดเผือกนี่เลยแซ่บเท่าแซ่บแซ่บแซ่บ พอแล้วเด้อพี่น้อง
ผึ่งขาลายเด้อพี่น้อง
เพิ่งขาลายเก็บพี่น้องเก็บ
อุ้ยหักอี คอหักออกกอง
เห็ดเผือกขาลายญาติปวกอีกก็ด้วยจ้าเนี่ยปวกได้เท่า
พี่น้อง ปวกกับปวกตัว
<laughs> นี่ดอกหนึ่งด้วยจ้าเพิ่งขาลาย
ผึ่งขาลายพี่น้อง
เก็บพี่น้องเก็บ เห็ดเผึ่งหวานน่ะด้วยจ้า เก็บ
เด้อพี่น้อง
พี่น้องมาเก็บดอกใหญ่ๆเนาะงาม
เห็ดผึ้งหวาน
อู้งามดีเนาะเถาเนาะ
ดอกนี้หวานแท้พี่น้อง
เออ
ซ้ำน้ำตาล
จ้าเห็ดเผึ่งเขาเห็ดเผึ่งหวาน นี่ งาม นี่ด้วยจ้าพอแล้วเด้ออีกดอกหนึงด้วยจ้านี่ เห็ดเผึ่งแซ่บๆนี่ เห็ดเผึ่งหวานอีกแล้วด้วยจ้า เห็ดโพนอุ้ยอยู่ในหูด้วยจ้าเด้อ เห็ดข้าวไข่ เห็นบ่พี่น้อง อยู่ในหูหอมหอม ไม่หยาเด้า ยังบ่กินนี่ เห็ดข้าวไข่ขาวด้วยจ้านี่ มันหยาเด้าในเจ้าโคกเจ้าปลาเพิ่น มาเอาเถามาเอา หนึ่งด้วยจ้านี่ เออ งามดีเว้ย นี่เด้อจ้านี่นี่ออกนี่นี่เห็ดตองกันสิละจ้า เออ มาจากโคตรละจ้า มาขี่รถหยังมา อืมนี่ยายขี่รถปิกอัพมา คอยก็บ่ฮู้เด้อคอยบ่ได้มาเมื่อวาน จ้า เขาเจอมากับผัวเขามารถมอเตอร์ไซค์ เขาแม่นเขามารถแน่จังได้เดี๋ยวมานำ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวนี้เรามาจะรถมอเตอร์ไซค์ค่ะรถใหญ่เราก็ชวนยายอยู่อ๋อนี่เอาไดบ่น้องพี่น้องเนาะโอ้เห็นผึ่งขาลายไปทางเพิ่นมืดเลยพอยังละเท้าเห็นละโงกนะหายเท้าหายโอ้ย
ไว้ไว้
งามงามงามพี่น้องงามงามเออ
นิ่งนิ่งนิ่ง
นี่งามงามงามเออบ่สิเป็นของข่อยก็จังซี่เลยเนาะ
นี่นะ
เก็บเท้า
เดี๋ยวเลยเด้อพี่น้อง
เออ
โอ้ย
ดอกงามเนาะเท้าเนาะ
เจอเลยเจอ
นี่ ตาเพ่งก็เอื่นละเท้า
เด้อใจเย็นๆเด้อ
เจ้าของรถเพิ่นเอื่นแล้ว
ใจเย็นๆเด้อตาเพียงเอ้ย โอ้ยขี้ดินเขาไปหลายพี่น้อง
งามงามงามเออ อีจุ่มหนึ่งเด้อจ้าเด้อนี่นี่ไกลๆกันเด้อจ้า
มีไข่หนึ่งพี่น้อง
เออ เออ เอา
นี่
มางามเนาะเจ้าเนาะไปเป็นของเฮาก็เป็นของเฮาคือเก่าแจ้งคือกันเด้อจ้าเด้อ เราว่าเราอยู่บ้านเชียงสิน
เออมึงเจ้าอยู่บ้านใด
อยู่อยู่สนมพุ่นเลย จ้า ไป เฒ่าเฮาไปเฮือน <laughs> บ่ได้ไปเฮือนดอกไปหารถอยู่ จะบ่สิพาไปทางไหนต่อ เออคนหลายหลายเนาะ แมน แมน พ่อได้กินได้ เออพ่อได้กินได้อยากเนาะ ไม่ยักจะทอง
ถึงแซ่บพี่น้อง
มาโขกใหม่เด้อเด้อจ้าเด้อ
อ๋อขอดอกนี่
หายเฮ็ดหยังละเฒ่า
เฮ็ดเป็นแซ่บ อืม
โอ้เฮ็ดเผือกแสบตัวเดียวเดียวเดียวเอาก็ทายอันนี้ก่อน อ่า
นี่จังพอได้ดอก
เก็บ
เป็นหมู่เป็นฝูงไงก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้เฮ็ดผึ่งอิหยัง
เออเฮ็ดเป็นแซ่บขึ้น
เฮ็ดผึ่ง ผึ่งหยังวะ ผึ่งเขา แซ่บๆนี่
เออผึ่งหวานจะหีดว่ะ
โอ้คือ ผึ่งหวานนั่นแหละคือพอดอกเดียววะ
กำลังงามเลย
ออกเป็นหมูด้วยเนาะ
กำลังงามเลย
โคกที่สองด้วยจ้านี่ มาสองโคกแล้ว ได้ดอกหนึ่งล่ะ เฮ็ดเพิ่งเขานะ หายขอยาง เป็นกิโลละข่อยบ่พอ
พี่น้องเอ้ย
หาย ใหญ่บ่
นี่
อุ้ย พี่น้องเอ้ยอุ้ยมุนเมิดพี่น้อง
อุ้ย
ตายตาย เนี่ยเบิ่งยายเฮ็ดกับตาเฮียจ่อยนี่ <laughs> ตายตายมุนเมิด โอ้ยย่างมาหาตาทองเก็บกำลังแต่ อุ้ยดอกเป็นมีคนเนี้ยมาเห็นดอก อืม
พี่น้องงามๆเลย
งามงาม
กำลังตูมออกออก
มาเท่ามาเท่ามาเก็บพี่น้องเอ้ยเนี่ยเบิ่งยายเฮ็ดเหียเมิด เอาห้องใหม่เด้อจ้าเด้อ
นี่ก็ต้องไปบนได้ดอก
ยาย เข้ามา พุ่งไปทางไหนเมิดบุนี่ โอ้ยของจะได้พ่อลม เฮ็ด มุนเมิดเลย ใช่กระตา <laughs> ว่างไว้จังเลยจังไงเมียมาตำเอาหล่มปลองงองเลย โอ้ย เมียไปเห็นหงเด้อเจ้าเด้อ เก็บเจ้าเก็บ
อืม
บ่ปากบ่ติ่งเลยตาทอง
อืม
ยุ่งหลายเนาะเฒ่า เฒ่าไม่หยังเฒ่า
จาม
อืมเฮ็ดจังได มาตั้งเธอเลยเที่ยวเอาเสียมบี้ไปก็
เสียมมาสับเอากระตาพี่น้อง
มัวแต่มัวแต่มัวแต่แนมตาทอง
เฮ็ดมุนกว่าเก่า
อืม บ่มุนดอกเฒ่าเฮ็ดเผิงบ่เคยมุน คันเฮ็ดอันนี้นะ มุนแท้เฒ่าคันเฮ็ดละโงก คันเฮ็ดละโงก เป็นบ้านๆนี่มุนแท้ตัวนี้มันบ่มุนดอกสาว มันแห้ง กะซั่นมีคนหลายแล้วโคงนี่บ่มีเนาะคนเนาะเฒ่าเนาะ นาเขาเข้ามาแต่เช้า ตัวนี้บ่เฮามาสวย จังไดก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ ไปหาไปเรื่อยๆ ออกก็ออกน้อยๆหนึ่ง สมเพิ่น บอกอย่าง สมสมสมสิกินกัน อืม สมหาเห็ด โคงนี่บ่หมานกะตะเสาะเอื้อ เอาบักย่าง
ลงบ่บ่ลง
บ่ลงซ้ำ โอ้หน่วยมันเด้อ จ้ายายอยากกินบักย่าง
บ่ลง
เห็นบ่
บ่ลง
นะ
อืมจะบ่ได้เอามา
อืม
ขึ้นไปก็ขึ้นไปบ่ได้คือเนาะ
พ่อได้หายอยากบ่
โอ้ อันนี้เหลืองๆมัน น่ะ อันนี้เหลืองๆมันบ่
เอาเอาไปโบม ไปโบมไปเถอะกิน บ่ได้ก็หาบักย่างกิน เอื้อ ปืนเอื้อ เอื้อ โอ้ไปจำบักกินเอ้ยอย่าดึงดึงเอื้อ ดึงลงมาแห้งๆเอื้อโยมเยอะๆเลย หักหัก เออ หักลงมาเจ้าเออ ยามมันอยากบ่พอเฮ็ดเฮ็ดหยังเอากินบักอย่างมึงพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อมาขึ้นเอาในกับตาทองเด้อ
เก็บบักย่างเด้อ
เก็บบักอย่างเด้อแฟนคลับอยู่บุเออเออ เอออ่อนอ่อนอ่อนเงียบ เออ เออ เออโหนโหน <laughs> เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออจะได้จะหานขึ้นวะ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเจ้าอุ้ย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  ตาทองขึ้นดีๆเนี่ย เออ อุ้ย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 
รีบเนาะพี่น้อง
<laughs>
รีบขนาดได้จับงาเดียว
ก็เอาขึ้นนี่ <laughs> บืนขึ้นไปอีกล่ะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้า เออ นี่เออ นี่ เอามาเก็บ โอ้ ที่หลายอยู่ด้วยจ้าด้วยนี่ยายจะเอาไปกิน
เห็นหน่วยบักย่างนึกว่าแต่เห็ด
<laughs> หายหน่วยมัน
นั่น
เออมันเป็นแบบแบบเห็ดเนาะเสาเนาะอืมนี่ตัวแบบตัวที่หล่นลงมานี่เป้มคือเห็ดจุ่มเลยว่ะ
คือเห็ดเด้อ
อืม พออีกแล้วเด้อจ้าดอกหนึ่งเห็ดหยังละเท้าเห็ดผึ่งเขา
นี่ เอ อ เขาจะหินเลยกูปอ
นั่นอุ
ด้
ย
มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง
พอเทื่อละดอก
หากมันโดนจังค่อยพอ
อืม เออจ้า พออีกแล้วเด้อจ้าดอกหนึ่งเห็ดผึ่งเขา นี่เอ้า โดนโดนค่อยพอ
โอ้ พ่อคือเจ้าของครับ
ของเขา หายมันมีอีกบ่นี่ อืม พอแล้วเด้อจ้าดอกหนึ่งเด้อจ้าเห็ดผึ้งข้าว งามงาม งามด้วยดู เพียลงไปลองงองเลยโอ้ยดอกมังใหญ่ๆงามๆเลยนี่ โอ้ยงามงามงาม บ่แต่ดอกเดียว เคลียร์ลมไปลองงองเลยนี่
ตีเอาจังเห็นนะ
เออตีเอาจังเห็นพี่น้องเอ้ย มันคือใบตองอีหลีไดพี่น้องน่ะเห็นใบตองบ่มันคืออีหลี ลีเนาะเสาเนาะปาดเท้าปาดเออเอาลง
คือไม่ต้องเถอะ
ปาดแล้วเสือเพิ่นลง นี่เท้าสองดอกเท้า นี่เท้าสองดอกมาเก็บ
พึ่งเขาพี่น้อง
สองดอกเรียงกัน
งามพี่น้อง
กำลังงามๆเอง
หอนมืออื่นเขา
อืมเท้า <laughs> หอนมืออื่นไปทางเขา
เกือบหมดแล้วพี่น้อง ของกิน
ไม่ยังเลยกิน
บ้งกี
หายหาย <laughs> เฮ็ดเผือเขาเด้อจ้าดอกหนึ่งเด้อจ้า
ดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง
ดอกขาวงามเนาะสาว
อื้อขาสูง
เออ แกงแซ่บเลยวันนี้ เด้อจ้า ไป สิไปเหือนแล้วเด้อจ้านี่ ฝนสิตก ฝนจะตก
มันหัก
โอ้นี่ของตาเพ่งก็ได้พ่อกินพ่ออยากอยู่เด้อจ้าเด้อ ตัวนี้ของยาย ของยายกับของตาทองเด้อจ้าเด้อ ได้พ่อกินพ่ออยากได้พ่อแกล้งอยู่ดอกเด้อจ้าคลิปยายคลิปนี้ก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ให้ยายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคน
สวัสดีครับ
มืออื่นมืออื่นบ่ได้มากับ ตาเพ่งดอกเด้อจ้ามืออื่นจะไปทำธุระเด้อจ้าเด้อ
ดังช็อต
อืม